Hotel Sierra 3 Juliet Victor Tango ครับ Hotel Sierra 3 Juliet Victor Tango อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ Echo 29 Quebec Hotel Uniform นะครับ เน็ตคอนโทรลอาสา เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่นทุกสถานีนะครับที่รับสัญญาณได้นะครับ Conference 10 วัตต์และ 145 เมกะเฮิรตซ์นะครับ Hotel Sierra 3 Juliet Victor Tango ครับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันครับ วันนี้รับสัญญาณเสียงจากเขาย้อยเพชรบุรีถึงบุรีรัมย์ รับฟังได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราภารกิจด้วยความราบรื่นนะมาเป็นกำลังใจให้นะครับ พักผ่อนมีความสุขดูแลรักษาสุขภาพนะครับ QU ครับ 73 ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอได้เชิญเพื่อนสมาชิกสถานีต่อไปนะครับ Hotel Sierra 3 Juliet Victor Tango Hotel Sierra 3 Juliet Victor Tango สวัสดีครับเชิญครับ
ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ Echo 29 Quebec Hotel Uniform นะครับเน็ตคอนโทรลอาสา เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่นทุกสถานีนะครับที่รับสัญญาณได้นะครับ Conference 10 วัตต์และ 145 เมกะเฮิรตซ์นะครับ Hotel Sierra 3 Juliet Victor Tango ครับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันครับ วันนี้รับสัญญาณเสียงจากเขาย้อยเพชรบุรีถึงบุรีรัมย์ รับฟังได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราภารกิจด้วยความราบรื่นนะมาเป็นกำลังใจให้นะครับ พักผ่อนมีความสุขดูแลรักษาสุขภาพนะครับ QU ครับ 73 ครับ ขอบพระคุณครับ
อ๋อครับผมด้วยความขอบพระคุณเช่นกันครับท่าน และก็สวัสดีนะครับผม Hotel Sierra 3 Juliet Victor Tango ขอบคุณที่เสียสละเวลาให้เกียรติเข้าร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันเพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้เครื่องมือสื่อสารในค่ำคืนนี้ ในคอนโทรอาสาวรับสัญญาณของท่านจากพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ถึงพื้นที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีรับสัญญาณได้ QRK ระดับ 5 เสียงดังฟังชัดข้อความไม่กระตุกไม่ขาดหายครับ ภารกิจส่วนที่เหลือของท่านในค่ำคืนนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นเช่นกันนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับผม QIU 73 เอาละครับผมขอเรียนเชิญนะครับเพื่อนสมาชิกในชุดต่อไปที่รับสัญญาณได้และมีความประสงค์จะร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันในค่ำคืนนี้เรียนเชิญเรียกขานเข้ามาได้เลยครับเชิญครับ